สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรอีสานออนซอน พบกับผมบ่าวต่าเมืองสกลเช่นเคยนะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวต่าก็พามาชมสวนปาล์มของบริษัทอีกแล้วนะครับ เป็นพันธุ์ซีหราดนะครับผม มื้อนี้บ่าวต่าก็ได้เดินทางมาทำธุระนะครับ ก็ได้แวะมาถ่ายภาพบรรยากาศให้แฟนๆ ครับ FC ได้ติดตามได้รับชมกันนะครับเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 4 ธันวาคม 2565 นะครับเนาะ มื้อนี้ผมจะมาให้พี่น้องชาวเกษตรกรนะครับ ได้ติดตามนะครับ ได้เบิ่งว่าระหว่างสายพันธุ์ซีหราดนะครับ กับอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่ปลูกในพื้นที่ใกล้เคียงกันนะครับ ผมจะให้เบิ่งครับ นี่คือความดกของซีหราดนะครับเนาะ ซีหราดนะครับ ดก ดกครับ ดกครับ บ่แม่นเป็นหมาก เป็นหมากทุกต้นเลยนะครับ ทุกต้นครับ ทุกต้น ตัวนี้ก็เป็นนะครับ เบิ่งครับท่านผู้ชม เต็มข้ออะยะครับ เป็นทุกต้นนะครับ เป็น 100% เลยนะครับผม นี่ขนาดเป็นปลายฤดูกาลของปาล์มแล้วนะครับ ก็ยังเป็นผลผลิตนี่ดีครับผม อันนี้ก็ปาล์มอายุ 8 ปีครับ บ่าวต่าแหละครับ เป็นคนมาปลูกให้เพิ่นนะครับ ดูแลเพิ่นก็เป็นปีพุ้นเด้อครับ ก่อนผมสิกลับไปอยู่บ้านไปภาคอีสานนะครับ ให้เบิ่งครับ นี่ครับผม เต็มข้อไปเบิดนะครับ มันเหมือนนี่ ถ่ายแบบเร็วๆ นะครับผม เพราะว่าผมผ่านมาผมก็เลยแวะมาถ่ายให้ FC ได้เบิ่งนะครับ ครับ ยังเต็มข้ออยู่นะครับผม ทีนี้ผมจะพาข้ามฟากถนนครับ ข้ามฟากถนนไปเบิ่งอีกสวนหนึ่ง ซึ่งบ่แม่นของบริษัทนะครับ บ่รู้เพิ่นนำพันธุ์ใดมาปลูกนะครับเนาะ ผมจะพาข้ามทางไปเบิ่งเนาะครับเนาะ นี่นะครับ อันนี้หญ้าเพอราเรียเนาะ อันนี้เนาะ ครับ ครับ เดี๋ยวผมจะพาข้ามทางไปชมอีกสวนหนึ่ง ซึ่งเป็นสวนของชาวบ้านหรือสวนของเถ้าแก่นะครับ ก็ปลูกในพื้นที่คนละฟากทางนะครับ อันนี้จะเป็นของบริษัท ส่วนอันนี้จะเป็นของชาวบ้านนะครับ เป็นพื้นที่เดียวกัน แล้วก็ปลูกในภาคใต้นะครับ ซึ่งเป็นความอุดมสมบูรณ์สูงนะครับ สังเกตบ่ครับ ผมจะซูมเข้าไปเบิ่งให้เบิ่งนะครับเนาะ นั่น เห็นบ่ครับ มีแต่ดอกนะครับท่านผู้ชม มีแต่ดอก เห็นบ่ครับท่านผู้ชม มันบ่ค่อยเป็นหมากเลยครับ ผมสิพาย่างไปเบิ่งอีก นี่แหละครับคือความแตกต่างระหว่างพันธุ์ปาล์มซีหราดกับพันธุ์ปาล์มทั่วไปที่มีขายทั่วไป แล้วก็ที่เขาเจ้านำมาปลูกนะครับ ผมจะให้เบิ่ง อันนี้บ่ได้ตั๋วบ่ได้ต้มคนดู ขนาดเป็นพื้นที่ภาคใต้คือกันเด้ครับ ซูมเข้าไปครับ เห็นบ่ครับ บ่มีฮอดหมากครับผม เห็นบ่ นั่น ต้นทางในๆ พุ้นกะ พุ้นครับ มีอยู่หมากเดียว เห็นบ่ครับ ต้นพุ้นกะ มีอยู่หมากเดียวคือกันนะครับ แสดงให้เห็นเลยครับว่า แม้จะเป็นพื้นที่ภาคใต้นะครับผม แม้จะเป็นพื้นที่ภาคใต้ ดินอุดมสมบูรณ์ ฝนตกดี น้ำดี แต่ว่าความดกกะยังบ่ส่ำซีหราดนะครับ มาเป็นฝั่งนี้ครับ บัดนี้ ฝั่งนี้จะเป็นซีหราดนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นซีหราด ผมจะซูมให้เบิ่ง เห็นบ่ครับ นั่น เห็นบ่ครับ หมากสองชั้นพอครับ เห็นบ่ครับผม ทะลายสองชั้นนะครับ ทะลายนี่ดกอีหลีครับ สำหรับพันธุ์ปาล์มซีหราดนะครับ ผมจึงนำภาพนี้มาให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาครับว่าซีหราด ซีหราดแท้ๆ แน่นอนกว่านะครับผม ถึงแม้ว่าจะปลูกในพื้นที่ภาคใต้คือกัน แต่ว่าถ้าบ่แม่นสายพันธุ์ซีหราดนี่ก็บ่ดกครับ บ่ดกส่ำซีหราดนะครับผม เอา มื้อนี้ก็เวลาก็ มันก็สิมืดสิค่ำไปเต็กอีกนะครับเนาะ ตอนนี้ผมก็เอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้านะครับเนาะ อันนี้ก็ผมนำบรรยากาศแล้วก็มาเปรียบเทียบให้เบิ่งว่า ถ้าเป็นพันธุ์ของซีหราดนะครับ มันจะดกนะครับ สังเกต แต่สวนข้างเคียงที่ผม สวนนี้นะ สวนนี้นะบ่แม่นพันธุ์ซีหราดนะครับ เป็นสวนของเถ้าแก่นะครับ ที่เขาเจ้าบ่รู้นำพันธุ์หยังมาปลูกนะครับเนาะ พื้นที่ใกล้เคียงกันนะครับ เห็นบ่ครับ แม้แต่ต้นที่ อันนี้ก็สิประมาณ 2 ปีนะครับ ก็ยังบ่มีหมาก เห็นบ่ครับ มีแต่ดอก นี่แหละครับ คือความแตกต่างระหว่างสายพันธุ์ซีหราดกับสายพันธุ์อื่นนะครับ แตกต่างกันหลายครับผม อันนี้ก็ฝากไว้ให้ท่านผู้ชมได้คิดได้ตัดสินใจนะครับ ผู้ใดสิปลูกปาล์มก็ต้องปลูกพันธุ์ซีหราดนะครับ สายพันธุ์ซีหราดแท้ๆแน่นอนกว่าสายพันธุ์อื่นนะครับผม ก็ลาท่านผู้ชมไปด้วยคลิปนี้ครับ พบพ้อกันคลิปหน้ากับบ่าวต่าเมืองสกล คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ